บริษัท PKS Steel and Construction เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเหล็กรูปพรรณทุกชนิด เหล็กโครงสร้าง เหล็กก่อสร้าง และเหล็กสเปกพิเศษ ศูนย์รวมเหล็กทุกชนิด เราพร้อมให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กรูปพรรณ เหล็กสแตนเลส ตะแกรงเหล็ก เหล็กสำหรับงานก่อสร้าง งานอุตสาหกรรม งานวิศวกรรม งานโรงกลึง เหล็กไอบีม สำหรับโครงสร้างเสา คาน และรางเครน มีหน้าตัดเป็นรูปตัวไอ เป็นเหล็กโครงสร้างประเภทที่รับแรงอัดในการก่อสร้าง นิยมใช้ทำเสา คาน และรางเครน ที่ต้องการรับน้ำหนักมาก เหล็กท่อกลมสำหรับงานก่อสร้าง งานโครงสร้างที่รับน้ำหนักไม่มากนัก เช่นสำหรับใช้เป็นท่อลำเลียง ท่อประปา ท่อชลประทาน เหล็กข้ออ้อยเป็นเหล็กที่มีแรงยึดเกาะที่พื้นผิวสูง เหมาะกับคานคอนกรีตเสริมเหล็กที่ต้องการความแข็งแรงสูงมากๆ เช่นเขื่อน สะพาน หรือตึกที่มีความสูงมาก หรืองานก่อสร้าง งานตกแต่งทั่วๆ ไป งานอาคารที่พักอาศัย โรงงาน เหล็กเส้นกลมสำหรับใช้งานทั่วไป งานก่อสร้างเสริมคอนกรีต มีลักษณะเป็นเส้นกลม ผิวเรียบ เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไป งานก่อสร้างเสริมคอนกรีต เช่น อาคารพาณิชย์ สำนักงาน ด้วยการบริการที่ครบครัน ขนส่งรวดเร็วตรงเวลา ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเสมอมา เราคัดสรรเฉพาะเหล็กคุณภาพดีที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากโรงงานผลิตเหล็กชั้นนำ เพื่อส่งต่อความมั่นใจให้แก่ลูกค้าในการก่อสร้างรากฐาน โครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรงของที่พักอาศัยและอาคาร อยากได้เหล็กแบบไหน เพียงติดต่อเรา เราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่าน